เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup
สิบแปดนาฬิกาห้านาทีรองโฆษกรัชดาเผยคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูอนุมัติเงินซื้อหนี้หนึ่งร้อยหกสิบสามล้านบาทช่วยเกษตรกรสองร้อยแปดสิบราย สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีจุรินทร์สั่งลุยทำตลาดออนไลน์ปั๊มรายได้หลังครึ่งปีแรกทำได้กว่า หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านบาท สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจเตือนภัยตกเป็นเหยื่อเรียกค่าไถ่ข้อมูลแรนซัมแวร์หลังบริษัทไอทีในสหรัฐถูกโจมตีเรียกเงินกว่า สองจุดสอง พันล้านบาท สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีกรมราชทัณฑ์แจ้งเสี่ยโป้ยังไม่ตายอยู่เรือนจำหลังถูกจับคดีพนันออนไลน์ล่าสุด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีขอนแก่นประกาศชัดฉีดวัคซีนครบมีผลตรวจยืนยันไม่ต้องกักตัวแต่ต้องรายงานผ่านระบบไทยชนะและผู้นำชุมชนได้รับทราบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup